สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียกับเบนคอมครับอนาคตของการมีส่วนร่วมในชุมชน ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ครับจะเป็นศูนย์รวมทางสังคม ซึ่งถ้าเราเห็นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะมันก็จะอยู่ในเว็บ 2 อะไรอย่างนี้เนาะตอนนี้มีการพัฒนาเข้าสู่เว็บ 3 แล้ว แล้วทำไมเราต้องมาที่เบนคอมด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเบนคอมเขาได้มีการจัดในส่วนของ AirDrop ครับผมใครที่ไม่อยากพลาดนะครับในส่วนของ AirDrop เนี่ยรีบเข้ามาทำการสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยครับ เราจะต้อง KYC ด้วยนะครับ เพื่อรับ AirDrop สูงถึงนะครับ 300 ล้านนะครับ BIC นะ จะแจกภายในระยะเวลา 5 ปีก็เรียกว่าใครที่เข้ามานะครับ เพื่อร่วมสนุกนะ ก็จะมีโอกาสได้รับกลับไปนั่นเอง ซึ่งเราก็จะมาดูกิจกรรมกันนี่เรามาดูกันนะครับ อันนี้มีการสร้างชุมชนนะครับ ข้อมูลนะครับ พี่บอกวิธีการสร้างหรือว่าวิธีการดูต่างๆนะครับ แล้วก็ลงพวก iOS แล้วก็ Android ด้วยนะ เราก็สามารถกดเข้าไปเนี่ยทำการดาวน์โหลดได้เลยครับ เป็นแพลตฟอร์ม ขั้นตอนการสมัครกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเปิดกระเป๋า wallet ก่อนก็คือให้กดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น activate wallet นะครับ ก็ให้เราเนี่ยคลิกให้เรียบร้อย ใส่รหัสนะครับ ตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใส่ password นะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัว อักษรพิเศษนะครับ private key นั่นแหละพอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวกระเป๋าแบบนี้มาครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือให้เราคลิกเคลมแล้วก็กดอันที่ 2 คือสแกนเพื่อโหลดแอปพลิเคชันนะ เราก็จะสามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันแบบนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการ กดเคลมหรือยืนยันนะครับว่าเราทำการดาวน์โหลดแล้วนะ มันก็จะทำการผูกเองโดยใช้อีเมลที่เราเนี่ยทำการสมัครไว้นะครับผม พอเรากดเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้าสู่ ในส่วนต่อมาก็คือการ KYC ครับ เราก็สามารถที่จะทำการกดเนี่ย KYC เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ ตัว spin มาให้กดแล้วก็สามารถรับ AirDrop ได้เลยนั่นเองครับผมแล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้ก็มีการ X เพิ่มเติมนะครับ บอกเลยว่าอนาคตเนี่ยโหตัวเหรียญนี้จะมีความมูลมากๆเลย เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะ double ไปได้กี่ X นะ แล้วก็สำหรับตัวแพลตฟอร์มนะครับเขาก็ได้มีการแจก AirDrop กันด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาด AirDrop ฟรีๆแบบนี้ครับ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เลย ซึ่งกิจกรรมของเขานะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่ X แปะเอาไว้อยู่เนี่ย เราก็สามารถทำตามได้หรือว่าดูที่คลิปวิดีโอที่แอดเนี่ยได้ทำการเน้นเอาไว้นะครับ ก็คือหลักๆก็ให้เราทำการ KYC เชื่อมต่อกระเป๋า แล้วเราก็จะได้รับ spin มาสามารถกด spin ตัวนี้เนี่ยเพื่อได้รับรางวัล reward เพิ่มเติมได้จากการเล่นด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยใช่ไหมเนี่ยครับเราก็กดปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวเหรียญเนี่ยก็จะสะสมมานะครับ ซึ่งเราเนี่ยสะสมเยอะๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้ AirDrop อีกด้วยนะ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดเหรียญฟรีๆแบบนี้ครับ ก็ร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ สามารถคลิกเข้ามาเพื่อรับ spin ในการกดได้แบบฟรีๆไปเลย ได้มีอันดับตรงนี้ นะ spin ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ มีข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ตอนนี้ ก็มีข่าวสารใหม่ๆ มากมายครับ ถ้าเรานึกถึงเหมือนแบบแพลตฟอร์มพวก Reddit อะไรใหม่ๆนะครับ ช่วงนั้นที่กำลังมาใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับที่อยู่บนเว็บ 3 นะที่มาแล้วนะ ซึ่งต้องบอกครับว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ย โดย community นะโหเรียกว่า 11 ล้านดอลลาร์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มี การพูดถึงนะครับมากมายสำหรับแพลตฟอร์มตัวนี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจตัวเหรียญนะครับที่อยากได้เนี่ย สำหรับเหรียญ BIC เนี่ย ที่จะรับ AirDrop ก็สามารถเข้ามาเล่นนะครับ กิจกรรมในการกด spin นะครับ เพื่อแปลงเป็นตัวโทเค็นเนี่ยที่เป็น ในส่วนของ AirDrop นะครับที่เราจะได้รับกลับไปเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมเล่นกันได้เลยนะเนี่ยก็กดฟรีเห็นไหมครับเราก็ได้ละ ส่วนราคานะครับเราก็สามารถดูได้นะครับ ตอนนี้มีการ list แล้วนะครับนี่ตัวราคาเหรียญนะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งเราก็สามารถเช็คราคาได้ตลอดเลย อย่าลืมนะครับให้เราทำการ KYC ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับตัว AirDrop นะครับ และนั่นก็คือส่วนสำคัญนะครับที่เราเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับ AirDrop ก็คือเราต้อง KYC ก่อนให้เรียบร้อยเพื่อยืนยันตน แล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมในการรับ AirDrop ไปได้เลยกับเหรียญ BIC ครับ และเราเนี่ยยังสามารถมากด spin ได้นะครับ เพื่อรับตัว Reward กลับไป แล้วก็ AirDrop อีกด้วยนะ และในส่วนของ spin เนี่ยก็มีการแจกให้เราเนี่ยสามารถกดเล่นได้อีกด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ